เทียศูนย์เผยเมสซี่ย้ายกลับบาร์ซ่าฤดูกาลหน้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ ที่บอกว่าเทียศูนย์ผมว่าถ้าแฟนๆเชลซีน่าจะรู้สึกได้ว่าเขาคนนี้คือใคร นั่นคือเคราดโรเมโรนะครับจำกันได้ไหมล่ะครับผม ถ้าเป็นการรายงานข่าวอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับบาร์ซ่าโรเมโรเนี่ยฟังไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกี่ยวกับบาร์ซ่าไม่ใช่ tier หนึ่งนะครับ อันนี้ tier ศูนย์เลยครับ คือเรียกได้ว่าได้ข่าววงในมาเหมือนกับนอนใต้โต๊ะ ที่สโมสร Barcelona อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ คือรับสารจากสโมสรมาโดยตรงนะครับ ซึ่งโรเมโรนะครับผมเขาได้รายงานนะครับว่าเมสซี่ต้องการจะกลับไปเล่นที่ Barcelona อีกครั้ง และจะไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครับก็เมสซี่เนี่ยเกมที่ ปารีสนั้นแพ้ต่อแลนส์ไปศูนย์ต่อสองคาบ้านนะครับ ตอนประกาศรายชื่อครับ ถึงเบอร์สามสิบ Lionel Messi ปุ๊บ แฟนบอลนั้นโห่กันเกลียวกราวเลยนะครับ เมสซี่กลายเป็นแพะนะครับ ที่ไม่สามารถพาทีมผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับ ซึ่งปารีสเนี่ยพวกเขาก็แพ้ไปนะครับผมอย่างน่าเสียดายนะครับ แล้วก็ต้องตกรอบไป แต่พอเป็นเอ็มบัปเป้คนต่อไปพอประกาศปุ๊บโอ้แฟนบอลเฮกันลั่นและพอจบเกมเนี่ยเมสซี่ก็ทำหน้าแบบไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เดินเข้าสู่อุโมงค์กันไปเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของโรเมโรครับได้รายงานว่าเมสซี่เนี่ยได้มีการพูดคุยกับชาบีเอร์นันเดสว่าจะคุยเรื่องของการย้ายทีมหลังจากจบฟุตบอลโลกนะครับผมรวมถึงได้มีการบอกผู้ติดตามของเขาด้วยนะครับว่าจะไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนื่องจากเมสซี่เองเนี่ยเชื่อว่าครอบครัวของเขาจะไม่ลงหลักปักฐานที่ปารีสแต่ที่บาร์ซ่ามันเหมือนบ้านของเขา เขาต้องการจะย้ายกลับไปที่ Barcelona และก็ให้ลูกๆแล้วก็ครอบครัวเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่ Barcelona เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมอ่ะพอได้ยินแบบนี้รู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็ถือว่าก่อนหน้านี้ครับแฟนบาร์ซ่าเนี่ยก็ตั้งความหวังเหมือนกันนะครับว่าอยากจะเห็น Lionel Messi ย้ายกลับมาที่ Barcelona แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากครับเกี่ยวกับเรื่องของอ่า Barcelona เองเนี่ยติดปัญหาเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยเรื่องของการงงการเงิน salary cap อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพราะว่าโอ้โหตอนนี้เพดานค่าเหนื่อยก็เต็มเหยียดแล้วบาร์ซ่าก็มีปัญหาเรื่องของเม็ดเงินปัญหาเรื่องของการเงินก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งจะใช้คันโยกเศรษฐกิจกันไปเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าเจอวิกฤตทางการเงินหนักมากๆกันไปเดียวครับเรียกว่าตอนนี้ปัญหามันใหญ่หลวงแล้วก็หนักมากๆจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงครับทางด้านของเมสซี่นะครับผมอย่างที่ทราบกันดีเลยครับว่าฤดูกาลนี้ผลงานดีกับปารีสนะครับสามสิบสองนัด สิบแปดจุดสิบเจ็ด แอสซิสต์ครับซึ่งถือว่านี่คือฟอร์มที่ดีมากครับคือแชมป์ลีกเอิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับดูแล้วไม่น่าพลาดแหละแต่ว่าถ้วยอื่นๆล่ะอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดครับสำหรับเมสซี่กับบ Barcelona ครับไม่ต้องมีอะไรต้องพูดกันอีกเลยครับนี่คือตำนานตลอดกาลของบาร์ซ่าครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นัด หกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตู สามร้อยสาม แอสซิสต์นะครับ นี่คือสถิติที่สุดยอดมากๆของ Lionel Messi ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ นี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผม และตอนนี้ครับโอกาสที่จะย้ายกลับไปที่บาร์ซ่ามันเริ่มกลับมาแล้วนะครับ และนี่คือการรายงานจากเคราร์ดโรเมโรถือว่าฟังได้เลยทีเดียวนะครับผม โอเคเลยครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโรเมโรอาจจะรายงานข่าวแบบมั่วๆซั่วๆหรือตีเป็นลืออะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าพอข่าวเกี่ยวกับบาร์ซ่านะตอนนี้โรเมโรนั้นกลายเป็น tier หนึ่ง tier ศูนย์ของสายบาร์ซ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม character ของโรเมโรเนี่ยอาจจะดูแบบบ้าๆเพี้ยนๆนะครับ เต้นไปรายงานไปอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นข่าวบาร์ซ่าบอกได้เลยครับว่าโรเมโรอย่างแม่นนะครับผมคิดเห็นอย่างไรว่าเมสซี่จะมีโอกาสกลับไปบาร์ซ่าจริงๆหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ครับต้องบอกว่าปัญหาของบาร์ซ่านั้นมันหนักมากๆเกี่ยวกับเรื่องของคดีความที่เกี่ยวกับเรื่องของไปอาติดสินบนผู้ตัดสินอะไรแบบนี้ เดี๋ยวมารอดูเลยครับว่าเรื่องราวของเมสซี่จะจริงไหม อยากให้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของเลสเวนกันด้วยกันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ